น้องขอไปปั๊ม อาร์ พีก่อน ไม่ไหวแล้ว อยากแชมป์ละ
เอฟเอฟมันจะบอกว่าเอาไอ้เหี้ยเฟรมก่อนเหี้ยเฟรมถึกสัตว์
โอ้โหพี่เอฟอย่าอย่าพี่เอฟต้องข้างน้องดิพี่ต้องอยู่ข้างน้องดิเฮ้ยพี่
กูบอกเลยนะ
มึงถามว่าอะไรเนี่ยใครอันตรายสุด
กูบอกเลยนะถ้าเทียบสี่คนนะ ตัวที่กูไม่อยากเจอที่สุดคือไอ้เหี้ยเฟรมกูพูดจริง
มี มี
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ถูกเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูอยู่ข้างไอเอฟไอ้นายเลยไอเอฟไอเหี้ยเอฟไม่เอา เอฟใจเย็นดิ
อย่ามาหากูไอ้เหี้ย
เอฟไม่เอาเอฟ เอฟ
ไป
เอฟ
เหี้ย
เอฟไม่เอาดิเพื่อนรักไอ้เหี้ยกูจะหนีไปทางไหนข้างนี้เอฟข้างนี้ไอ้นายไอ้เหี้ย
โอ้ยนู่นไฟนู้นมากันแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหใส่เสื้อชาเลยอะกูจะหลุด
มึงก็ไปนั่งเถอะ
กูมีเซตเดียวไอ้เหี้ย
ควยอะไรนี้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงพอวิ่งหนีไปคอมแบบแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกู
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมพันธมิตรพันธมิตรพันธมิตรเฟรม
พันธมิตรเฉยดูดิแล้วเราบอกจะฆ่าน้องมัน
ได้
<laughs> พันธมิตรเฉย
เออ
ตามกูมาทำไมเนาะ
เพื่อนรัก เออเหี้ย snowman ใส่กูดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย snowman เลยสัส
ไอ้เหี้ยเฟรมมันเด็กเหี้ยเลยเว้ยไอ้สัตว์
เอ้ยใจเย็นยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้ยอย่ามา ยังไม่ทันทำอะไรเลย
นัวที่ไปได้นี่
ไอ้เหี้ย
ตังตังเราคิดเหมือนกันมาตังตังเราคิดเหมือนกันมาตังตัง
ไอ้เหี้ย
เออพันธมิตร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 
ไม่ต้องเอาเกาะ
ตังตังเนี่ยตังตังมาไหน
เฟรมพันธมิตรเฟรมเฟรมพันธมิตรเฟรมเฟรมเฟรมพันธมิตรเฟรมเฟรม
ไม่เอาสู้ไม่ได้
นี่นี่นี่
สู้
เฟรมพันธมิตร
ตังตัง
ไม่ได้
กันเฟรม
มาตัง
สู้ไม่ได้สู้มันไม่ได้ไอ้เหี้ยเตะไม่ตาย
พี่เตียนน็อตเอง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 
โอ้ยเชี่ยมันปาให้แรงเลยว่ะ ไอ้นายนายไม่เอาดินาย
ไอ้เหี้ยเฟรมช่วยหน่อยเฟรม
สวย
มึงตีกูไอ้เฟรมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้าตังโทษไอ้เหี้ย
พ่อมึงตาย
ไอ้เชี่ยนายมันกระโดดหลบมึง
เฟรมมันตั้งทีเดียวเฟรมมันตั้งทีเดียวเฟรม
เอ้ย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 มันมีคนเนียนมีคนเนียนเหี้ยมันมีคนเนียนมึงมึงมึงมีคนเนียนอยู่คนนึง
เหี้ยเฟรม มึงอะ มึงอะมึงอะเคโอกูทำพ่อมึงอะไอ้สัตว์นะเคโอ
ขอโทษเพื่อน
<laughs> แม่งตีกันเองนะ เฟรมตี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 น็อตตีน็อต
เนี่ย
เอ้ยเฟรมพี่ยังไม่ทำน้องเลยนะ
มึง
ไอ้เฟรมมาหากูเฉยด้วยดิ
มึงอะ มึงอะไอ้เหี้ยเฟรมมันไปเชื่อไอ้นายเว้ยไอ้สัตว์เนี่ย
เอา
สุดท้ายเลยเดี๋ยวไอ้เฟรมไปโดนไอ้นายตบ
พี่น็อตเอาดิพี่น็อตพี่น็อตดิ
กูพูดจริง
ดูดิจะมาลุมกูเฉย
ที่ไหนวะที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลยไอ้สัตว์
ไอ้นายมันเหลี่ยมเยอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยลงแล้วน้อง อื้อหือ
โอ้โหโดนลุมโดนลุม
ไอ้เหี้ยมาลุมกูเฉย
เราใช้โดนด้าทำร้ายเกาะไอ้เฟรมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูผิด
เชื่อไหมมันไปไกลยังวะ เออ เชี่ยไม่ผมไม่บอกเลย ไม่ถึงไอ้ที่มันวิ่งไวเกินไปอะ
ไวจัด
สุ่มเฟลสุ่มเฟล
ไอ้มันแตกตอนไหนวะ
โดนโพโวกโดนโพโวก
ไอ้เหี้ย กูน่าจะเชื่อไอ้ตังไหวสัตว์แม่ง
โดนโพ ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอา
เอาไอ้เหี้ย
เอ้า โอ้ย
ตอนเข้าไอ้น็อต
สะท้อนกูเฉย
มองพี่น็อตเหรอ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ไม่เห็นว่ามีแกนอยู่กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วเสือกสะท้อนเข้ากูไงเนี่ยเมื่อกี้คือถ้าไอ้เฟรมชนะคือชนะกูอยู่แล้วกูไม่มีเซตที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ ไปเหี้ยสู้หมาพารา
เฮ้ย อันแน่
บอวงมันไปเลย เริ่มมันโอ้ยเริ่มลงเจ็ดว่ะ ไอ้นายมากดซับตายไปรอบนึงใช่ไหม อืม
เออว่ะ กูมีซับลิงนี่ว่ะ เฮ้ย
กูเห็นว่ามึงไม่กดกูเลยไม่กดไง
กูลืมคิดไป
อะไรอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย
ไอเฟรมมึงจะเล่นกันจนเช้าเลยปะล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าตัวเองไอ้สัส
ได้
ถ้ามึงเล่น
ไอ้สัตว์พวกมึง
มึงไม่เล่นกับเพื่อนอะ
มึงก็นายกันเกิน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้านะ
ไอ้ที่นี่ไอ้นายแม่ง โอ้โห เลือดเจ็ดเดินลงเจ็ดเลยไอ้นาย มึงจะลงเจ็ดทุกรอบเลยเราก็เลือกมึงเนี่ย
ไอ้นายเลือกเท่าไหร่วะเนี่ยกูไม่เห็นเลยนะ
เลื่อนร้อยร้อยเจ็ด
ไม่ไม่อะไรเอ็มมันตายตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นายตาสองคนสอง
เย้
อีกรอบมาดีกว่าไหมไอ้กูรู้สึกว่ากูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮียไปยังอ่ะ
ไอ้เอฟไปยังวะ
มามามา
มามาอีกรอบอีกรอบ
ลุมกูทีนี้
ลุมไอ้เฟรมไหมลุมไอ้เฟรมไหม
ลุมอีกแล้ว
เขาน่าจะรู้นะไอ้เหี้ยว่าควรลุมใครตอนนี้
ไอ้เฟรมอีกแล้วไอ้เฟรมอีกแล้ว เฮ้ยเอาลิงมา ลิงมาเจอ
แล้วคิวกูไปชนสิบเอ็ดทับแปดว่ะ
เฮ้ยมาก่อน
หนึ่งถามดิว่างกี่คนนะหนึ่งถามก่อนว่างกี่คนนะ
เอฟเอฟเอฟจะไปแล้วมึงก็เล่นนี่ก่อนดิ สิบเอ็ดถ้าแปดนานอีก
อย่าอย่าลุมเราอย่าลุมน้องเลย
ก็รู้นะว่าใครตอนเนี้ยคนลุมใครใครเหลี่ยมสุด <laughs> แค่นั้นแหละ
ครับ มึงรู้ใช่ปะมึงรู้ใช่ปะว่าใครเหลี่ยมสุดไอ้น็อต
รู้เออเราต้องอันนี้แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิอ่า
กูว่าไม่รอด
อ่า
มันอยู่ไหนกูเห็นแล้วมันอยู่ข้างๆกูเลยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ลุมหมาทองลุมหมาทองก่อน
กูเห็นมันแล้วกูเห็นมันแล้ว
มันเดินมาหากูแน่เลยแต่เนี่ย ไม่ใช่ เอ้ย
เฟรมไอ้เหี้ยเป็นควยอะไรกับกู
ล็อกมัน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 เดี๋ยว
โอเคโอเคเราเราโอเคเรา
ไอ้ snowman กูแล้วไอเอฟไอ้เหี้ยไอเอฟกูเพื่อนรักมึงไม่เหรอ
เฟรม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 
อืม
เออแม่งพันธมิตร
เฟรม
อะไรอะ
กันเฉยไอ้เหี้ย
นี่
เฟรมเฟรม
เอ้ยลุมมันก่อนลุมมันก่อนเอ้ยเอ้ยเราสามคนลุมลุมลุมมันก่อนลุมไปตั้งกับไอ้นี่ก่อนไอ้เฟรมก่อน
ใจเย็นเลยรอ
อะไรนะเฮ้ย
ไว้ชีวิตกูก่อน
มึงล็อกวนดิไอ้ตังมึงล็อกมันดิ
แล้วดึง
ไอ้เหี้ยจะมาลุมกูเฉยไอ้เหี้ย
เฟรมเอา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 
ไอ้เหี้ย
เฟรมเอาเฟรมเอา
โอ้ยหลบหลบไปไปก่อน
เอาเฟรมเอา
ไอ้เหี้ย
เฟรมเอาเฟรมเอา
มันลุมกูไอ้สัตว์
เฟรมเอาเฟรม
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอา
หลบหมดเลย
ลุมกู ลุมกูหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย
เนาะ
ไอ้เหี้ยลุมกูหมดเลยไอ้สัตว์
ไปไป
ไอ้เหี้ยพวกเนียนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่ง
เ
ไอ้เหี้ยลุมกูหมดเลย
ไอ้เหี้ยพวกเนียนมึงไอ้เหี้ยพวกเนียนข้างล่างไอ้สัตว์ ไอ้เอฟเนียนไอ้เด็กเหี้ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นน้องโอ้โห
ฮ้ยไอ้เฟรมไอ้สัตว์ไอ้น็อตก่อนดิ
ไอ้น้องเหี้ยอะไรกูแตกแล้วไอ้สัตว์ มึงเอาเพื่อนมึงนู่นไอ้เหี้ยเลือดเหลือเท่าไหร่นะไอ้เหี้ย ไอ้กูกะแล้วไอ้เฟรม
เอ้าไอ้เหี้ยนายมึงยังไม่ตายเหรอ
เฮ้ย
ไอ้นายตื่นนะ
กูฝืน
ไอ้นายเลือดมันเหลือนิดเดียว
กูไปแล
เจอไอ้นาย
ไอ้นายมัน้ฟื้นแล้วมันเงียบ
ว
เฟรมกดซักกะอะไรเลยน้องกดซักกะอะไรเลย
เงียบเฉย ไม่มี
ไม่ต้องใส่เซตชาแล้ว
เออไอ้เหี้ยอะไร
ไม่มีตัวอะไรเหลือแล้วใส่เซตชาทำไม
เอาวิ่งเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยวิ่งเป็นหัวกลมเลยใช่ไอ้นาย
แม่งจะเอากูพักเดียวเลยสัตว์แม่งลุมกูเฉย
ฮิวฮิวฮิว
หมอดีหมอดี
กูไปทางอื่นก็ได้ไอ้
อ๋อ
หมอดี
เหี้ย
เออพวกคาสิโนเยอะ โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะเหี้ยจบนะ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวว่า
โอ้ยที่ไหนไม่วิ่งไหวถึง
พี่ไปไหนอะ
ลูกากู
เสือกรอบได้ไหม
ลูกากู
โอ้ย
ลูกากู
โอ้โห
หิวไม่ขึ้น
เอาโง่
โอ้โห
เอ้า
ไอ้นายเลือดเหลืออะไรวะ
กูไม่เห็นเหมือนกัน
เออกูก็มองไม่เห็นเห็นเอ้ยเออร้อยเจ็ดเจ็ดต้องเจ็ดด้วย
เอ้า
เนี่ยให้เฟรมมัน skill เดียวโดยที่ไม่สะท้อนไอ้นายแตก
ลูกากู ลูกากู
ลูกากู ลูกากูมาดิลูกากูลูกากู
ไอ้เหี้ย ลูกากู ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหลือสี่จุดห้าเอาแล้วเอาแล้ว
มาดิ
เหลือสี่สิบ
ไอ้นายแตกนะ
ไปแล้วกูไปแล้ว
ลูกากู ไปไหนลูกากูไปไหน
ลูกากู อ้าวดังดำดังทองหมด
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ลูกาก
ต้องลุม
โอ้ยลูกากู
ู ไอ้เหี้ย
มาดิลูกากู
ต้องลุมไอ้เหี้ยเฟรมก่อนเชื่อกูต้องลุมไอ้เหี้ยเฟรมกูพูดจริง
กูบอกแล้วไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยลุมกูเฉย
ลูกากู
ไปได้
F F
ไม่ไปไหนกูนี่แล้ว
F F F F
หืม
ตาหน้าตังขอแบบแอบสรุปใส่ไอเฟรมนะแต่ตังล็อกให้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเนี่ย
ลูกากู
เอ้ลูกากู
ลูกากู
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอเดสัตว์มาแล้วตรงใจกูไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยรถเอจิ ลูกากูไอ้เหี้ย
กากู
แล้วยังไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายฟื้นอยู่
เฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ลูกากู
กูไม่มีเอ็มเล่นแล้ว ขอตีหน่อยเฟรม
ไอ้นายโดนดักคอร์สนะมึงไอ้ยดักแกนนะระวังนะ เอาเหี้ยทำไมกลายเป็นไอ้นายได้ปะ
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหีู้ยแม่งไอ้นี่อีกแล้วไอ้
ลูกาก
โอ้
ศาสตร์แม่งเหี้ยชิบหายเลย
ไปฟื้นมันเนี่ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
ลูกากู
โหนี่กูเล่นต้นนะกูนะกูมาครับนะ
แม่งลุมกูเฉยเหี้ยลุมกูเต็มเลยเหี้ย
มามาอีกรอบเดียวไปนอนจริงๆล่ะรีบกดเลย
บอกเลยว่า รู้ไม่เฟรมก่อนนะรู้ไม่เฟรมก่อนนะกูหวั่นไส้แล้ว
เฮ้ยอย่าไปลุมน้องดิ
มึงก็รู้นะว่าลุมใครไอ้สัตว์พูดขนาดนี้เหี้ย
เออปล่อยเอฟก่อนเอฟแป๊บเดียวก็ตายนะ
ลูกา
กูเนี่ยไอ้เหี้ยกูนั่งไล่ไอ้นายอยู่สักพักหนึ่งไอ้เหี้ยดาวตกหล่นใส่หัวไอ้เหี้ย
กูเนี่ยไอ้เหี้ยผ่านแกไอ้สัตว์ไอ้น็อตตาย
โอเคนะเอ้ยเอ้ยทุกคนโอเคนะรู้ไม่เฟรมนะรู้ไม่เฟรมนะรู้เฟรม
ลูกากู อ่าไอเปรมอีกแล้ว
ลุมมาตังลุมมาตังลุมมาตัง
รู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัสไอ้เหี้ย
มึงก็รู้มึงก็รู้ใครเหลี่ยมมึงก็รู้ใครเหลี่ยมนะมึงก็รู้นะ
กูทำเหี้ยอะไรได้อะ
มึงเอาไอเอฟก่อนไอ้เหี้ยเนี่ยมันซุ่มไอเอฟเนี่ยไอ้เหี้ยไอเอฟมันซุ่มไอ้เหี้ย
มึงก็รู้นะ กูเจอไอ้ตังแล้วแต่ว่า
เอฟ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรมเชื่อกูดิ
อืม
เออไปเลย ลูกากู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กู
เอฟพันธมิตรเอฟพันธมิตรเอฟเอฟเอฟพันธมิตรเอฟ
กูขอ
เอ้ยไอเอฟโฟกัสแล้วเอฟโฟกัส
มันไม่ใช่ไม่ใช่พันธมิตร
เอฟพันธมิตรเอฟเอฟ
แล้วไอ้นายไอ้นายเอฟโฟกัสแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูพันธมิตร
ไอเอฟโฟกัส
มันไม่ใช่
กับไอเอฟ
แล้ว
มันไม่ใช่พันธมิตรมันไม่ใช่พันธมิตรมันไม่ใช่
เอาเอาไอ้น็อตเอาไอ้น็อตเอาไอ้น็อต
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต
พันธมิตรมัน ไม่ใช่พันธมิตร
เอ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยนายอะมันเด็กเหี้ยบอกเลยไอ้สัตว์
เอาไอ้น็อตเอาไอ้น็อตไปหนึ่งมันโล่นี่นะไปหนึ่ง
เดี๋ยวไปล้างให้เดี๋ยวไปล้างให้
โอเคโอเคล้าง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 ระวัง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 
ไปนายไอไอเอฟเอฟไอเอฟไม่มีโลแล้ว รูสโนแมนกูอะชิบหายแล้ว
ลูกากู
อุ้ย ไอ้เชี่ยหายเด็กขี้อ่ะกูยังไม่ได้เล่นมาสามตาเลยนะไอ้สัส
เอาไอเฟรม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 
กู
มึงเจอกู
ลูกา กูมาดิลูกากูมา
มึงเจอกู เอฟช่วยหน่อยเอฟช่วยหน่อยเอฟ
นึกไม่มี skill เลย
นี่นี่บอกไอจีบอกไอจีเอาไปเอาไปเอาไปเดี๋ยวไปหนึ่ง
เอ้าไอ้ตังไปไหนอะไอ้ตังอะ
เฮ้ยคือคือมีตัง
ไอ้เหี้ย
ไอเหี้ย
ตายแล้ว
สัตว์ไอนี่เหมือนกัน
ไอ้ตังไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยนายฆ่ากูไอ้สัตว์
ลูกากู
ไปได้ลูกากู
พีเอฟไปไหนพีเอฟไม่ได้ลูกากู
กูมาแล้ว
ว้าวลูกากู
เออ
ไปไหนพีเอฟ
เอฟใช่ไหมหลังจากนั้นนะมึงจะโดนนายตบตายเว้ย
ลูกากู
ได้กูบอกเลย
ถ้ามึงไปฆ่าไอ้เฟรมก่อนเอ้ยถ้ามึงไปฆ่าไอ้นายก่อน
ลูกาก
โอ้ย
ู
ลูกากู
ทำไมไอ้ที
ลูกากู
เล่นสักทีวะเอาเนี่ย
เอฟหนีไปเอฟหนีไป <laughs> ตีไอเฟรมอยู่ ไอ้เหี้ยมันไล่กู
ลูกากูมาดีลูกากู
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
ก่อนที่เอฟเอฟไม่โฟกัสจะดาวตรงใส่กูไอ้เหี้ยกูเปิดโลกอัดหน้าไอ้เหี้ย อุ้ยชื่อแรงว่ะ
สวย
อุ้ย
ทีนี้แหละไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ เหี้ย
<laughs>
เหี้ยนายมันล่อซื้อไอ้เหี้ย
มีคน
เฮ้ยไม่ตาตาท้ายยิงแล้วปะ ตาท้ายยิงแล้ว
ไอ้ตังอะชอบวงการไอ้เหี้ยแม่ง
เป็นไงล่ะ
ลุมกู
เฮ้ย
ตังตาย
ไอ้เหี้ย
ได้สัตว์
แม่งไอ้ตังอะชอบวงการไอ้สัส
ตาตาท้ายตาท้ายตาท้ายยิงแล้วมึง
ได้เลยไอ้เหี้ย
ตาท้ายตาท้ายตาท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเอาแพนด้ามาแล้ว <laughs> แม่งลุมกูแน่เลย
ไป พี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยตาท้ายกี่รอบแล้วนี่ไอ้เหี้ย
มีคน มีคนเคียงอ่ะ
เรียกพีดิเอพีอะ
เหี้ย
มามามา
ดาวท้ายของแท้นะ เอี้ย พีเอฟเล่นน้องซะหมด
มันกูไปนอนแล้วเหมือนกัน <laughs>
เชี่ยไอ้พวกเชี่ยนี่มันลุมกูแล้วคือแบบกูไม่มีแค่ไม่มีเซ็ตทองกูก็ไม่มีแล้วยังจะลุมกูอีก
รีบนอนเกิน ไอ้ตังอะชอบวงการไอ้เหี้ยไอ้ตังอะแม่ง
พวกมึงต้องเป็นคนประเภทไหน
บอกลุมกูสองรอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
อะไรลูกเหี้ยยังตรงเหี้ยเลย
มึงนั่นแหละไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยแม่งมาบอกลุมกูลุมกูเฉย กูเจอไอ้เฟสไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ซ้ายกูเลย เอฟพันธมิตรไหมเอฟ
โอ้ยเฮ้ย
ดู ลูกา
เฮ้ยเอฟโฟกัสมาแต่ไกลแล้วเนี่ย
ลูกากู
เอฟเอาเปล่าเพื่อนเอฟเอาเปล่าเอฟเอาเปล่า
กูไปแล้วกูไปแล้วเอฟช่วยหน่อยเอฟเอ้ย
โอ้ เอ้ยลดเลือดพี่ลดเลือดลดเลือด แล้วพีเอฟเล่นกู พีเอฟเล่นกู
โอ้ย
ลูกากู ลูกากู
เออเลโลกูแตก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้เหี้ยตังมาไอ้เหี้ยตังมา <laughs> รถวิทย์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งรถวิทย์
ตามไป เฮ้ยตังอะไรยังตังตังตังเอฟก่อนตังเอฟก่อนเอฟก่อนเอาเอฟก่อนเอฟก่อน
กู
โอ้ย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 ตกใจไอ้เหี้ย
เอฟโดนลุม
เออใจเย็นนะน้องเบา
ต่อลูกากู อัลโลไม่
เอาเรียบร้อยไอ้
อันไหนอันไหน
อยู่
น็อตโดนไอ้น็อตโดน
อันไหน
ไอ้น็อตโดนเหลี่ยม
พวกเหลี่ยมเหรอ
เอ้ยนับนับสัญญากูสัญญากูสัญญา
พวกลี
สัญญาเฉยสัญญาเฉยมึงคิดดูแล้วกันโคตร
สัญญา
สัญญงสัญญาถามจริง
เหลี่ยมอะ
เออกูสัญญากู
อ่ะกูให้โอกาสอีกรอบให้โอกาสอีกรอบอีกรอบเฮ้ยมันโฟกัสมาแล้ววะลบก่อนลบก่อนลบก่อน
เดี๋ยวกูจัดการให้
แล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้
โล
ติดโล อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
อุ้ยมาแล้วไอ้
ไม่ทันวะ
เอา
อุ้ย
เอ้า
เรียบร้อย
อุ้ย
เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
แรงจังวะ
คนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
แล้วเมื่อกี้กูอ๋อ อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเซตวิทว่ะเซตวิทว่ะ
ไอ้เหี้ยเหลือพันเดียวแล้วพันเดียว
ไอ้เหี้ยเอ็มไม่เล่นปั่นจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามา
เออ
เรียบร้อ ย
ไอ้เหี้ยเอ็มไม่เล่นโคตรปั่นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงนานจังวะไอ้สัตว์
สโลแมนสองสโลแมนสอง
มึงนาน
ไอ้โฟกัสแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยโฟกัสโลไอ้เหี้ย ไอ้ตังแตกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอี
เรียบร้อยหลบ
จบเฉย นี่วิ่งตามวิ่งตาม
เดี๋ยวไล่เร็วอ่ะไล่เร็ววิ่ง <laughs> วิ่งไล่จับ
มึงล็อกตัวกูได้ปะล่ะ
เออ
นี่
ก็โดนดิเฮีย
เอาดิ
เออล็อกตัวกูได้ปะล่ะ
เออโดนด้วย
นี่
อุ้ย
โดนโดน โดน เป็นเลยสี่ร้อยสี่ร้อยสามร้อยสามร้อย
สี่ร้อย เร็ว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 
สามร้อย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 
สิบ สิบไอ้เหี้ย
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ติดรีสิตติดรีสิต
ดาวตก
ดุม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 เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันติดรีสิตใส่กู
เฮ้ยชาแล้วชาแล้ว
เหลือร้อยหกสามเลยเนี่ยไอ้ตัง เอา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  เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ชนะเหี้ยอะไรเลยสัส อย่างเหี้ยเลย
มึงก็รู้นะใครเหลี่ยมสุดแค่นี้แหละ <laughs> มึงก็รู้นะใครเหลี่ยมสุด
ไอ้เหลี่ยมสุดไอ้เหี้ยนัทอะเหลี่ยมไอ้สัส
เหลี่ยมเหี้ยอะไรสัตว์ กูเนี่ยพวก
ไม่ได้